กระดูกกระเด็นไปกี่ท่อน เชิงตะกอนเผาไปกี่หน คอขาดกันไปกี่คน ไทยทุกคนจึงได้ไทยครอบครอง ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอแม่สรวย ดำเนินการจัดโครงการอบรมประวัติศาสตร์ชาติไทย และบุญคุณของพระมหากษัตริย์ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ ณ ห้องประชุมเทศบาลเวียงสวย โดยมีผู้เข้าร่วมอบรมในครั้งนี้ทั้งสิ้น หนึ่งร้อยยี่สิบ คน ซึ่งได้รับเกียรติจากนายจรัญพุทธการรองนายกเทศมนตรีเทศบาลเวียงสว่ย
ประเทศไทยจะดำรง คงอยู ได้
มาเป็นประธานในพิธี
เพราะในอดีตชาติไทยมีคนเก่ง
นางสาวสรานันท์มีหวัง ยังเปิดเผยเพิ่มเติมอีกว่า การจัดโครงการในครั้งนี้
ถ้าหากคนไทยเหี้ยมเกรียมเหลี่ยมนักเล
นอกจากจะได้รับเกียรติจากท่านวิทยากรผู้มากความสามารถ นายสมศักดิ์ธรรมสิทธิ์
ง
ครูข้าราชการบำนาญมาเป็นวิทยากรในการอบรมแล้ว
จะร้องเพลงชาติไทย ให้ใคร
ยังเป็นการเสริมสร้างให้ผู้เข้ารับการอบรม มีจิตสำนึก และมีความภาคภูมิใจในความเป็นไทย